สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะ หลังจากที่เก๋ออกไปซักผ้านะคะบัดที่นี่ ประตู ซักผ้าแล้วแล้วกลับมาหอดห้อง ก็เลยกวาดห้องทำความสะอาดห้อง บังเอิญเปิดประตูไปปิด ไปตำมันประตูไปตำกำแพง บัดนี้มันได้ล็อกก่อนมันได้ล็อกเองบัดนี้พอปิดประตูปุ๊บเฮายันยุ่งเขาเนาะ จังใดจังล็อกเองบัดนี้เอาเกสิเฮ็ดจังใดบัดนี้วิธีบอกเกเนี่ย นี่นะคะพี่น้อง เราต้องทำยังไงล่ะทีนี้ ล็อกเองบัดนี้เอา เก๋ว่ามีแนวสิเฮ็ดเลยคิดบ่เป็นคิดบ่ออก เราต้องทำยังไงคะขอถามผู้เชี่ยวชาญมีความรู้ด้านนี้นะคะ โอ้ยเสียศูนย์เลยพี่น้องคะจังไดล่ะบัดนี้ เอ้ยก็เลยได้มานั่งอยู่นอกบ้านฮ้อนพี่น้องเข้าบ้านบ่ได้ เฮ็ดจังไดบัดนี้เอากุญแจสำรองกุญแจบ้านเอียงก็บ่มีบัดนี้ โอ้ยตายตายตายคิดยากคิดยาก เดี๋ยวลองโทรหาหมู่ก่อน ลองโทรหา หมู่แล้วก็ลองถามเบิ่งว่าเขาเคยเฮ็ดจังใดจังใดนะคะแล้วก็สิถามข้างบ้านว่าเพิ่นเคยเฮ็ดจังใด <laughs> ตอนนี้มืดแปดด้านเลยค่ะเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย ซักผ้ามาว่ามาตากผ้าเอาเปียวไม้ผ้ามาตากผ้าซั่นเด้ บัดนี้จังได๋จังกวาดห้องทำความสะอาดมันเลยไปตำประตูล็อกเองแหม พี่น้องหลายคนบอกว่าให้เอาไผ่ มากรีดตรงนี้ นะคะให้เอาไผ่มากรีดตรงนี้แล้วก็บางคนก็ว่าให้เอามีดปาดขวด แล้วก็แง่ลงแต่ว่าพูดถึงว่าอยู่นี่บ่มีเอียงค่ะ ไปกรรไกรก็อยู่ในห้องมีดก็บ่มีนะคะบัดที่นี่สิลองอีกวิธีหนึ่งคือน้องมันบอกมา แล้วกี้ลองบอกกันมันบอกว่าให้เอาสเปรย์มาฉีดอ๋อมันคือกล่องว่าโฟกัส เอาสเปรย์มาฉีดแล้วก็เอากิ๊บแง่ สิลองวิธีนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหากิ๊บกัน นี่ค่ะพี่น้องมันมีกุญแจอยู่สองดอกนี่วางอยู่หน้าต่างแต่ว่ามันเกะเอาไปลองแล้วมันใส่บ่ได้บ่รู้ว่าเป็นกุญแจหน้าบ้านหรือว่ากุญแจอีหยังอันนี้ก็ลองเบิ่งแล้วมันบ่ได้นะคะวันนี้เกสิมาลองน้องมันบอกว่าเอาสเปรย์ ยากันยุงสีชมพู แล้วก็เอากิ๊บแง่เด้อ ข่อยสิเมายากันยุงได้บ่นี่ นี่ค่ะกิ๊บหาไว้ได้แล้ว สิลองแง่เบิ่ง โอ้ยสิเมายากันยุง บ่ได้อ่ะ เสียเปียกหมดแล้วฮ้อน ก็บ่เคยเป็นโจรเนาะพี่น้องก็เลยบ่รู้ ว้า ตาย แต่มันก็แง่เข้าได้อยู่เดะ อันนี้คือวิธีหนีบ่ผ่านแล้วค่ะเดี๋ยวไปล้างมือกันเหม็นยากันยุง เอ้ยเมายากันยุง บ่ได้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเกสิลองเอากุญแจดอกนี้มาเสียบ เข้าบ่ได้เลย นี่มันของมันเนาะ โอ้ย จั่งใดบัดเนี่ย มีสิปาดขวดก็บ่มี โอ้ยพี่น้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เข้าห้องก็เข้าบ่ได้แล้วบัดนี้ มีดสิปาดขวดก็บ่มี ไผ่เพิ่นว่าให้เอาไผ่แง่ไผ่แง่ค่ะไผ่ก็บ่มี เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอา มาศูนย์แท้ แค่เฮากวดอันเปิดประตูผลักประตูไปทางอันหลังนี่แหมมันก็ล็อกเองของมันโดยอัตโนมัติ สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอา ฮ้อน มีวิธีใหม่บ่พี่น้องบอกเก๋อีกแหน่ โอ้ย สวยคัก วิธีที่สองค่ะเหลือตัดขวด แล้วก็แง่เข้าช่องนี้นะคะเดี๋ยวเก๋หาวิธีตัดขวดก่อนคือตอนนี้บ่มีมีดบ่มีอิหยังตัดเลยตอนนี้ มีแต่ไฟแช็ก นี่ค่ะ บ่มีมีดปาดพี่น้องมีไฟแช็กอันเดียวแล้วเก๋จะล่นให้มันขาดแล้วก็จะเอาหัวมันออกเนาะ นี่คือวิธีสุดท้าย นี่คือวิธีสุดท้ายที่เราจะ ปาดได้เนาะค่ะคือล่นอันนี้มันขาด แล้วก็จังสิเอาแง่ได้ลองเบิ่งก่อนค่ะวิธีนี้เนาะ เอาพอให้ปากขวดมันขาดนะ มันจะเหนือความสามารถคนใดวะ ลองดูค่ะลองดู ไข่ขาดแล้วไข่ขาดแล้ว พี่น้อง เทียนกับบ่มี ไปกันแม่ ใกล้ขาดแล้วใกล้ขาดแล้ว โอ้ย ทานไฟแช็กเลยสิดีดก่อน เหลือสักนี้พี่น้อง เออ แค่ปากมันบ่ตรงยังไงบัดนี้ ไปลองเบิ่งค่ะ แต่เขาบ่ได้เลย แห้งบ่เรียบเนาะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง
โอ้ย
ลองที่นี่ลวดนะคะ
อีเกทุบคักคักว่า
อย่าว่าต่อสอง มึงคือว่าปาดขวดมา
บ่ได้
ปาดขวดแล้วมันหลุดเขาจะว่าเอาปาดขวด
บ่แม่นแม่นรูดบ่ได้เพราะว่า ถ้ารูดอะมันต้องรูดประตูมันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็สิรูดได้นะเบิ่งสิบอกวิธี ตอดไปได้ไหม
มันบ่งอเนาะ
เออเพื่อจะให้มันดึง
เนี่ยกลัววันนี้มาแง่หรอดิ มันบ่เข้าเพราะมันอ่อน มันเป็นบานกบอยู่ข้างนอกมันก็เลยบ่ได้พี่น้อง
แม่น
ที่จริงถ้ามันอยู่ข้างในเขาอาจจะแง่ได้แต่ว่า
มันบ่ไป
ที่ว่าทุบเถอะ
ทุบก็ซื้อลูกบิดมาใส่ไหม150
เขาเสียให้
กูเฮ็ดเป็นอยู่
ก็เหลือวิธีเดียวเท่านั้นล่ะเพิ่นสาว อีหลีกูว่าตอกซะ มันบ่ได้แล้วล่ะคือลูกบิดมันอยู่ข้างในแล้ว
โดยจบ
วงกูมึงเบิ่งอีนอีโจบอกโอ้นี่มาสีดกูเมา
คือวิธีสุดท้ายนะครับ
วิธีสุดท้ายแล้ว มันเฮ็ดประตูเขาจะพังตัว
บ่ เราก็ซื้อมาติดให้เขาใหม่
ประตูนั่นแหล้ว ค้อนทุบแล้วเป็นหยังสิบ่ก้องแรงออก
ไม่ได้ มันมีวิธี
อ๋อ มีล็อกของมันใช่ไหม เขาเจ้าสิบ่ตื่นบ่
ตื่นแล้ว
ลูกเขาเจ้าแล้ว
ปิดประตู
สิบ่คือเก่าบ่ พี่น้องคะ นี่คือวิธีสุดท้ายนะคะ ที่
ก็คือการทำลายให้มันขาดเลย
คือแบบว่ามันสุดวิสัยแล้ว เพราะว่าหยังว่าติ มันเป็นวงกบอยู่ข้างนอกค่ะ คันวงกบอยู่ข้างใน เฮาอาจจะแหย่ได้ เอาเหล็กเอาหยังแหย่ได้ สรุปต้องได้ไปซื้อแนวนี้มาเปลี่ยนให้เพิ่น อันนี้มันบ่มีกุญแจ มันเป็นห้องเก่า ซึ่งที่เราบ่รู้ว่ากุญแจมันอยู่ไสนะคะ จิบบ่ นี่เด้ กรรไกรไหม
บ่รู้คือ โอ้ ผมก็เมายากันยุงกันล่ะ
ก็มึงเมาส่ำนี้ กูแฮ่งอยู่กับมันบักโดนเนาะ อีโจกูสีตั้งสองเทื่อมึงเนี่ย
มันติดอยู่นี่ไงเข้ามา
ขนาดปิดปากมันสิกินอยู่ เดี๋ยวมันเอาจิ๊บเนี่ยมัน
บ่ จิ๊บเนี่ยมันก็บ่ออก คันถ้าว่าลบลองมัน
ฮอดแล้วนี่ ฮ้อนฮ้อน เสียเปียกแล้ว มันก็เฮ็ดยากเนี่ย ดังแห้งเลย ดังแห้งเลย
ทำให้สิ่งไหนเข้าห้องบ่ได้ไหม
เฮียแตกเฮียแตก ไม่น่ามันจะเป็นปลอกของมันเอง
กูของเฮียนบ่ได้
หลุดแล้ว แต่เก่งที่สุดเลยพี่สาว แต่ว่ายังอันนี้ในวันนี้ ยังติงว่าในวันนี้